ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคมไปจนถึง 6 ธันวาคม ดาวอังคารโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับ ดาวอังคารเนี่ยเข้าภพที่ 6 ของตนได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยคือพลังนักสู้ของราศีเมถุนกลับมาครบ 100% นะฮะผลที่อาจจะเกิดขึ้นคือพลังกลับคืนมาอย่างมหาศาล คุณจะรู้สึกมีแรงทำงานมีไฟกลับมามีเป้าหมายชัดเจน สิ่งที่ผัดวันประกันพรุ่งจะเริ่มอยากทำให้เสร็จ เหมาะกับการเริ่มโครงการใหม่ การออกกำลังกายหรือการเริ่มเปลี่ยนแปลงรูปร่างของคุณ งานจะเยอะมากขึ้นแต่พลังเยอะขึ้นด้วย ภาระมากขึ้นแต่คุณรับมือได้อย่าง มีระบบ ดาวอังคารเป็นเกษตรในภพที่ 6ทำให้คุณมีทักษะบริหารความยุ่งอย่างเป็นธรรมชาติ คนอื่นเห็นความสามารถในการแก้ปัญหาของคุณอย่างโดดเด่น คุณจะเจอคู่แข่งใหม่แต่กลับกลายเป็นแรงกระตุ้น คนเมถุนจะมีคู่แข่งหรือแรงต้านจากคนรอบตัว เช่นเพื่อนร่วมงานหรือคนในวงการเดียวกัน แต่สิ่งนี้จะผลักให้คุณเก่งขึ้นเพราะภพที่ 6 คือสนามแข่งขันที่อังคารเด่นที่สุด อันนั้นนะครับ 4 สุขภาพแข็งแรงขึ้นพลังร่างกายสูง ดาวอังคารเป็นเกษตรช่วยให้กระตุ้นระบบเลือดกล้ามเนื้อและแรงชีวิต แต่เตือนก็อย่าทำงานจนเกินกำลังต้องพักให้พอไม่เช่นนั้นจะกล้ามเนื้ออักเสบเตะนู่นชนนี่ได้ เหมาะกับการเริ่มออกกำลังกายลดน้ำหนักหรือฝึกวินัยร่างกาย งานบริการงานแก้ปัญหาจะเด่น ใครทำอาชีพเกี่ยวกับการจัดการบริการแก้ปัญหาให้คนอื่น เช่นปรึกษานักบำบัดช่างเทคนิค เจ้าหน้าที่ภาคสนามจะมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้น ดาวอังคารยังเป็นดาวเจ้าเรือนที่ 11 นะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับผลลัพธ์ที่ได้หลังลงแรง การสนับสนุนจากเพื่อนคนรอบข้างหรือกลุ่มสังคมของคุณ ความฝันที่กลายเป็นจริงเพราะนั้นดาวอังคารเนี่ยนะครับไปอยู่ในภพที่ 6 มันบอกมันเป็นการผสมระหว่างพลังของความพยายามกับผลสำเร็จ นะแปลว่าผลสำเร็จของเมถุนในช่วงนี้จะมาจากการสู้ไม่ใช่การหลอก ฉะนั้นนะครับ 1. ผลงานเริ่มเป็นที่ยอมรับมากขึ้น อังคารเกษตรจะให้พลังแห่งความสำเร็จนะครับ คนรอบตัวเริ่มมองเห็นศักยภาพของคุณ จะมีโอกาสได้รางวัลหรือได้รับคำชื่นชมจากผู้ใหญ่ บางคนจะได้เพื่อนร่วมทีมดีขึ้นนะครับ พบเครือข่ายที่แข็งแรงนะฮะคนเมถุนจะเจอคนเก่งคนมีไฟหรือเพื่อนร่วมทีมที่จริงจัง และคุณเองก็จะกลายเป็นผู้นำในกลุ่มแบบธรรมชาตินะฮะรายได้พิเศษจากการลงมือทำนะฮะจะเกิดขึ้นนะฮะรายได้จากความเหนื่อย แปลว่าเงินจะมาจาก คุณลงมือ งานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการแก้ปัญหาหรือออกแรงจะให้ผลดี เปลี่ยนจากโชคฟุกเป็นโชคที่สร้างเอง ก่อนหน้านี้บางคนรอจังหวะ แต่ตอนนี้จักรวาลบอกว่าอย่ารอขอให้ลงมือ ยิ่งทำยิ่งเห็นผลยิ่งเหนื่อยยิ่งมีโชคอันราศีพิจิกเป็นธาตุน้ำลึกแทนพลังของจิตใต้สำนึก การเปลี่ยนแปลงและการเกิดใหม่ เป็นเรือนของความตั้งใจลึกความมุ่งมั่นและการต่อสู้แบบเงียบ ฉะนั้นดาวอังคารนะฮะเป็นเจ้าเรือนนี้เมื่อกลับมาอยู่ในบ้านตน ดาวจึงมีกำลังสูงสุดมั่นคงและไม่อ่อนแรง แต่ไม่แสดงออกแบบเล่าร้อนแต่เป็นพลังเข้มข้นภายใน ฉะนั้นนะครับ หนึ่งคุณจะเปลี่ยนวิธีสู้จากเดิมที่ใช้แรงเป็นใช้แผน คุณจะเรียนรู้การควบคุมพลังแทนที่จะระเบิดพลัง จะมีสติขึ้นมากอดทนขึ้นและเริ่มเข้าใจจิตใจของคนรอบตัวเป็นช่วงเวลาที่ศัตรูกลายเป็นครูทุกคนที่ท้าทายคุณจะผลักให้คุณเติบโต สิ่งที่ควรระวังนะครับ พลังเยอะเกินหงุดหงิดง่าย อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น อาจเจอคนพยายามแข่งขันหรือขัดขวาง แต่เขาเป็นแรงผลักของคุณ อย่าทำงานหนักจนละเลยสุขภาพ โดยเฉพาะระบบเลือดหัวใจและความเครียดฉะนั้นดาวอังคารเจ้าเรือนงานหนักและโชคลาภ นะเข้าสู่ภพการต่อสู้ของตนในตำแหน่งเกษตร คือบางคนถ้าพื้นดวงแย่มีคดีความหรือได้หนี้ก้อนหนึ่งมานะถ้าพื้นดวงแย่ ชีวิตกำลังเข้าสู่ช่วงสู้แล้วเห็นผลจริง คุณจะไม่อยู่เฉยอีกต่อไป ทุกแรงที่ลงไปจะกลับมาเป็นความสำเร็จจริง และโชคลาภจะมาจากการลงมือไม่ใช่การรอคอยฉะนั้นบางคนจะได้งานใหม่ก่อน 6 ธันวาเนี่ยหรือมีโปรเจกต์ใหญ่ที่ต้องใช้แรงมาก มีคู่แข่งใหม่ หรือถูกท้าทายได้บุกเบิกอะไรใหม่ๆ ที่ยังไม่ถนัดมากนัก นะฮะแต่คุณจะชนะอย่างเหนือชั้นนะฮะถ้ามีคู่แข่งนะสุขภาพเริ่มดีขึ้นจากการดูแลตัวเองมากขึ้น คุณอาจจะหันสนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นก็ได้หรือได้ไปหาหมอ บางคนได้เพื่อนร่วมทีมดีได้โอกาสจากเครือข่าย เห็นผลลัพธ์จากสิ่งที่พยายามมานานเหนื่อยแต่คุ้มค่าเพราะนั้นชาวราศีพฤษภบางคนเกิดโชคฟุกมีโชคถูกหวย แต่ต้องระวังการขัดแย้งจากเครือข่ายบ้างนะครับ การชักชวนของใครก็ต้องดูให้ดีบางทีเขานำพาไปสู่สิ่งเสียหาย แต่ชาวราศีเมถุนเนี่ย ดาวการงานคุณยังเดินเป็นมหาอุดอยู่นะไปถึง23 ธันวา ปีนี้ จะทำอะไรก็ทำทบทวนไต่ตรองให้ดีๆวางแผนให้ดีความสำเร็จจะเข้ามานะครับการเงินการทองพฤหัสก็เคลื่อนในเรือนเงินอยู่นะจะมีมุมดีๆเกิดขึ้นกับเงินคุณ นะฮะแต่ใครที่รอเป็นหนี้ในช่วงนี้ก็จะได้มาด้วยนะฮะ ใครที่รอเงินจากต่างเพศก็จะได้ นะครับสำหรับท่านใดอยากจะหาศาสตร์ในการพัฒนาตัวเองและพัฒนาผู้อื่นนะครับในมิติใดก็ตามผมแนะนำศาสตร์นี้เลยคือโหราศาสตร์คุณลองหลับตาแล้วจินตนาการดูนะฮะถ้าวันหนึ่งคุณสามารถเปิดดวงของใครสักคนนะฮะแล้วบอกกับเขาได้ว่าเขาจะรอดจากหนี้เมื่อไหร่ เขาจะเจอรักแท้ตอนไหนเขาจะเจอรักลวงตอนไหนนะฮะหรือควรเปลี่ยนงานเมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะรวยนะฮะเมื่อไหร่การเงินจะดีนะฮะเมื่อไหร่เขาจะได้เงินก้อนเมื่อไหร่เขาจะขายบ้านได้ นะฮะมันไม่ใช่แค่การดูดวงแต่มันคือการเปลี่ยนชีวิตของเขาและในขณะเดียวกันคุณก็เปลี่ยนชีวิตตัวเองไปด้วยเพราะโหราศาสตร์มันใช้เป็นแผนที่นำทางชีวิตคุณได้นะเช่นคุณจะลงทุนนะฮะ หรือคุณจะทำอะไรต่างๆที่สำคัญกับชีวิตถ้าคุณดูดวงได้คุณจะได้เปรียบผู้อื่น ผมยกตัวอย่างให้ดูนะผมเคยทำนายอนาคตของผู้หญิงคนหนึ่งล่วงหน้า1 ปีผมบอกเธอไปทั้งหมด32ข้อ โดยที่เธอบอกแค่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดไม่ได้บอกชื่อนะครับ1 ปีผ่านไปเธอโทรกลับมาจองคิวดูดวงกับผม พร้อมร้องไห้ทางมือถือนะฮะแล้วพูดว่าอาจารย์คะมันแม่น31ข้อเลยค่ะไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะครับ1 ปีผ่านไปเนี่ย ก็ได้รู้เลยนะฮะว่าเธอเป็นเจ้าของร้านทองนะครับและมีทรัพย์สินมากมายแต่สิ่งที่เธอจดจำที่สุดคือคำพยากรณ์นั้นนะฮะนี่คือสิ่งที่คุณก็ทำได้ถ้าคุณเรียนรู้จากคอร์สนี้นะครับคอร์สโหราศาสตร์ประยุกต์นะที่เปลี่ยนมือใหม่จากไม่มีความรู้จากศูนย์เลยนะฮะให้เป็นนักพยากรณ์ที่พยากรณ์ดวงได้นะและพัฒนาต่อยอดด้วยตัวเองได้นะครับคุณไม่จำเป็นต้องเก่งไม่ต้องท่องตำราเยอะขอแค่คุณกล้าฝันและกล้าลงมือเรียนนะฮะ ข้อคอร์สเนี้ยนะฮะเป็นคอร์สที่ความรู้ที่ผมใช้ดูดวงมาหลายพันดวงเนี่ยเอามากลั่นกรองผมดูดวงเป็นตั้งแต่อายุ12นะครับเอามากลั่นกรองนะฮะเป็นหลักวิชา จำไปทายเลยนะฮะจะอยู่ในมือของคุณตลอดไปนะฮะคุณจะไม่ต้องพึ่งคนดูดวงอีกต่อไปแต่จะเป็นคนที่ดูดวงให้คนอื่นได้และแม่นยำและทรงพลังและสามารถใช้โหราศาสตร์มาพัฒนาชีวิตตัวเองได้เป็นแผนที่ชีวิตให้กับตัวเองได้มีคนอีกมากมายรอให้คุณช่วยชี้ทางเขานะฮะและบางครั้งนะฮะคนนั้นอาจจะเป็นตัวคุณเองหรือคนที่คุณรัก นะฉะนั้นแล้วคอร์สเนี่ยนะครับ คือมันมีลูกศิษย์ผมคนหนึ่งนะฮะตัดเรียนคอร์สเนี่ยนะฮะตอนแรกเนี่ยเรียนเพราะอยากจะใช้ไปเป็นแนวทางเป็นแผนที่ชีวิตพัฒนาตัวเอง เขาบอกว่าอยากเข้าใจตัวเองมากขึ้นอยากรู้ว่าดาวในดวงชะตาส่งผลยังไงกับชีวิตนะฮะแต่พอเรียนไปแล้วเขาเริ่มลองทำนายให้เพื่อนลองอ่านดวงให้ญาตินะฮะแล้วทุกคนก็บอกว่าแม่นมากเขาใช้หลักที่ผมสอนนะฮะใช้เทคนิคที่ผมใช้กับดวงมาหลายพันดวงเนี่ยนะฮะคือเขาจำแล้วก็ไปทายเลยนะฮะไม่ต้องทำเพจไม่ต้องโปรโมทคนเริ่มบอกต่อปากต่อปากนะฮะจนค่าดูหลักร้อยเนี่ยไม่นานเนี่ยนะฮะ มัน คนรู้จักเขาเพิ่มมันโตนะฮะเฉียดแสนนะฮะต่อเดือนนะฮะจนเขาลาออกจากงานประจำเขาบอกว่าไม่เคยคิดว่าชีวิตจะเปลี่ยนแค่เพราะเรียนดูดวงออนไลน์คอร์สเดียวโหราศาสตร์ไม่ใช่แค่การทำนายให้คนอื่นแต่มันพัฒนาชีวิตคุณเองได้อย่างแท้จริงถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องมือที่จะเปลี่ยนชีวิตคอร์สนี้คือคำตอบครับไม่ต้องมีพื้นฐานเรียนได้ตลอดนะฮะใช้ได้จริงสร้างรายได้ได้จริงช่วยคนได้จริงนะฮะในคอร์สโหราศาสตร์ประยุกต์นี้นะครับสำหรับท่านใดสนใจนะมีโปรโมชั่นพิเศษจาก 30,000 บาทเหลือเพียง 3,999 บาทขอสงวนสิทธิ์ มีจำนวนจำกัดนะครับ ก็ทักข้อความหน้าช่อง